ท้องมาแล้ว ท้องแล้วครับ ท้องตอนนี้ท้องอยู่ประมาณเดือนเศษๆครับเพื่อนๆ ผมเข้าไปดูใน Google แล้วครับเพื่อนๆ เจ้าเหมียวตั้งครรภ์อยู่ประมาณ หก สามเดือนครับเพื่อนๆ ผมรู้แล้ว ก็อีกประมาณสักเดือนกว่าอีกเดือนเดือนกว่าๆคลอดอีกครับ <laughs> ไม่รู้จะ ไม่รู้จะช่วยยังไงครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมมีตังค์ผมจะเอาไปทำหมันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมีตังค์ผมจะมาจับไปทำหมันเลย สงสารน่ะ โอ้ยลูกเพิ่งเกิดมาได้สองเดือนกว่าๆ ตัวเองท้องอีกแล้ว เหมียวเอ้ย พ่อเลี้ยงช่วยไม่ไหวแล้วนะเนี่ย <laughs> เจ้าเหมียวเอ้ย ท้องดูท้องเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้ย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 ขยันผสมพันธุ์จังเลยนะลูกเอ้ย มันเป็นวัฏยวัฏจักรของเขาแหละ สัตว์โลกครับเพื่อนๆ เราช่วยได้ก็เราก็ต้องช่วย เดี๋ยวจะ เดี๋ยวผมมีตังค์ผมจะเอาเขาไปทำหมันครับเพื่อนๆ สงสารเขา แล้วลูกเนาะ เนาะ เดี๋ยวพ่อจะเอาหนูไปทำทำทำหมันให้ได้ สงสารน่ะ ดู ท้องเบ้อเร่อเลยอ่ะ ดูตา ดูตาน้องแป๋วเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเอาไปทำหมัน เดี๋ยวจะช่วยเลี้ยง เดี๋ยวลูกหนูออกมาอีก เดี๋ยวจะช่วยเลี้ยง โอเคป่ะ เหมียว เหมียวเอ้ย